โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Electro สามสิบห้า นะครับ จาก Yashica นะ ตัวนี้เป็น ไอ เอส โอ ห้าร้อย นะครับ รุ่นแรกๆ อืม รหัสกล้อง เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล่องเนาะที่พี่เหน่งลงขายไว้นะ เป็น box set นะครับ ตัวกล่องก็จะมีโฟมด้านในแค่นี้ แล้วก็สภาพกล่องยังดีไม่ขาด อันนี้เป็นรอยเย็บที่มีมาอยู่แล้วนะ แล้วก็ serial number ของตัวกล่อง ตรงกับตัวกล้องนะครับ อ่ะ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดสี่ อืม แล้วก็จะมีตัวเคสมาด้วย ตัวเคสเป็นเคสหนังแบบนี้นะ อ่ะ Electro สามสิบห้า เนี่ย ถ้ารุ่นแรกๆเคสหนังจะเป็นแบบนี้นะครับ จะดูเป็นมนๆโค้งๆแบบนี้ แล้วก็มีสายคล้อง แต่ถ้าเป็นรุ่น จี ที จี เอส ตัวหนังจะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอเคนะ ทีนี้เรามาเช็คสภาพกล้องกัน ด้านหน้า ในส่วนของช่องมอง ด้านบนนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ด้านล่าง รุ่นนี้วิธีเปิด เปิดด้านล่างนะ ภายในก็จัดการทำความสะอาดไปทั้งหมดแล้วนะครับ ถึงจะเป็นกล้องเก่าแต่ก็ต้องจัดการ ซี แอล เอ ใหม่นะ นะ แล้วก็ตัวนี้ใส่แบตไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คแบตกันไฟเช็คแบตติดปกตินะครับ ทีนี้ก็จะ test กล้องนะ test กล้องก็คือปรับไปที่ชัตเตอร์ B เปิด F หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นฟิล์ม แล้วกดถ่าย เห็นไหมเอ่ย ตัวเบสเปิดเป็นวงกลมนะครับแล้วทีนี้พี่หนึ่งจะหรี่รูรับแสงลงนะ จาก หนึ่งจุดเจ็ด ไป สิบหก รูรับแสง หมุนทุกคลิกนะครับ ปล่อยนิ้ว อีกทีหนึ่งชัตเตอร์ B โอเคนะ ที่ชัตเตอร์ B เนี่ย เวลาเรากดลงไปจะถ่ายเนี่ย ไฟ slow มันจะติดตลอดนะครับ เนี่ย มันจะขึ้นนะ กล้องไม่ได้ผิดปกตินะครับ ถัดมาจะเป็น auto auto เป็นกล้อง เอ่อ เป็นโหมดที่เราใช้ประจำเนาะ ขึ้นฟิล์ม เปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าแสงมาก ไฟ over จะติด เห็นไหมเอ่ย แต่ถ้าแสงน้อย ไฟ slow ก็จะติด อืม เห็นไหม ต้องหรี่รูรับแสงลงด้วย อ่ะ อ่า นี่ แล้ว speed ก็จะช้า ดูนะ เห็นไหม เปิดนิ้ว อืม อีกทีนึง ปิด วัดแสง เปิด F แคบสุด กดถ่าย อืม เปิดนิ้ว อ่า เพราะฉะนั้นตัวกล้องทำงานตามค่าแสงปกตินะครับ ในการใช้งานโหมด auto นะ ถัดมาเป็น Flash Flash Speed จะเปิดอยู่ที่ประมาณนะ หนึ่งต่อสามสิบ อืม อืม กลับมาที่ auto เหมือนเดิม แล้วก็ ภายในให้ดูหมดแล้วเนาะ ในส่วนของด้านบนนะครับ ไดออลปรับ ไอ เอส โอ หมุนได้ปกตินะ อืม ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ก้านกรอฟิล์มตัวนี้ ตัว knob rewind ตัวเนี้ย มันจะต้องไม่มีเสียงขูดนะครับ มันจะต้อง smooth แล้วก็ลื่นแบบนี้ ถัดมาตัว sprocket ตัวนี้ กดกรอฟิล์ม Rewind Button Release กดลงไป มันก็จะหมุนฟรีทั้งสองด้านเวลาเรากรอฟิล์มนะครับ พอเราขึ้น ขึ้นฟิล์มแล้วเนี่ย มันจะต้องล็อก มันจะไปทางนี้ไม่ได้ เห็นไหม มันจะล็อก อืม ตัวข้างล่างก็จะดีดลงมา ถัดมามาที่เลขนับฟิล์ม ตอนนี้อยู่ที่ตัว S นะครับ Start จะไปเรื่อยๆเลยนะอืม เห็นไหมเอ่ย น่าจะมองเห็นนะ เจ็ดละ แปด เก้า สิบ แล้วก็จะ test self timer นะครับ ขึ้นฟิล์ม ดึงก้าน self timer ลง แล้วก็จะปิดวัดแสงด้วย กดถ่าย Self timer ทำงานปกตินะ ขึ้นฟิล์มอีกทีนึง เมื่อกี้ปิดวัดแสงนะครับ speed จะช้า ทีนี้จะเปิดวัดแสง speed ก็จะเร็วขึ้น อืมเห็นไหม เพราะฉะนั้น self timer ทำงานปกตินะครับ ตัวกล้องปรับได้ปกติ แหวนโฟกัสด้านใน smooth นะ ไม่มีขูดไม่มีติดนะครับ ใกล้สุดที่ ศูนย์จุดแปด จนถึง Infinity ภายในช่องมองก็จะเป็นจุดสีเหลืองๆนะ ก็หมุนโฟกัสให้ภาพมันทับซ้อนกันนะครับ ในแบบของ Rangefinder เนาะอืมตอนนี้เลขนับฟิล์ม สิบสอง ละ สิบสาม สิบสี่ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ปุ่มชัตเตอร์ หมุนลงมาที่ตัว L มันก็จะถ่ายไม่ได้ แล้วก็พอจะถ่ายเราก็หมุนกลับนะครับ ทีนี้จะเปิดฝาหลังนะ ตอนนี้ สิบสี่ เปิดฝาหลังออกมาก็จะดีดกลับไปที่ S เหมือนเดิม อืมโอเคเนาะ ก็คือตัวกล้องทำงานปกติแน่นอนครับ ใส่ฟิล์มถ่ายได้ภาพแน่ๆ ก็ประมาณนี้นะ กับ Electro สามสิบห้า ตัวนี้รุ่นแรกๆ สังเกตว่าตัวหนัง จะไม่เหมือนกับพวก จี เอส จี ที อะไรพวกนี้นะอ่ะก็ประมาณนี้ครับกับการใช้งาน Electro สามสิบห้า อืม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสงสัยตรงไหนหรือว่าติดปัญหาตรงไหนทักมาสอบถามได้เนาะโอเคครับ